สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสอนการใช้คำสั่ง SQL Select นะคะเป็นคำสั่งที่สำหรับเรียกนะคะ หรือว่าค้นหาข้อมูลจากฐานข้อมูลนั่นเองค่ะ มาดูโครงสร้างของมันก่อนนะคะในที่นี้นะคะเราใช้เว็บไซต์นะคะ w3school.com นะคะ /sql เป็นเว็บไซต์ที่ให้ความรู้เกี่ยวกับนะคะคำสั่ง SQL ได้ดีมากเลยค่ะ โครงสร้างนะคะหรือว่า syntax ของคำสั่ง select นะคะมีดังต่อไปนี้นะคะคำสั่งแรกนะคะก็คือ select นะคะตามด้วยชื่อคอลัมน์นะคะคอลัมน์ที่1 comma คอลัมน์ที่2นะคะ comma แล้วก็จุดๆๆก็คือไปเรื่อยๆนะคะ from ก็คือจากตารางชื่ออะไรนะคะก็ใส่ชื่อตารางนั้นไป อันนี้เป็นการเลือกแค่บางคอลัมน์นะคะจากตารางฐานข้อมูลของเรา อีกคำสั่งหนึ่งนะคะเป็นการ select นะคะ star ก็คือทั้งหมดนะคะ from ก็คือจากตารางอะไรนะคะชื่อตารางของเรามาดูตัวอย่างกันนะคะในที่นี้นะคะเขาก็จะมี try it yourself นะคะพอเราคลิกดูเขาก็จะมี database จำลองให้เรานะคะตอนนี้มาคลิกที่ customer นะคะก็คือตารางลูกค้า สมมุตินะคะเขามี demo มาให้คือตารางลูกค้ามี 91 record ก็มี customer ID นะคะรหัสลูกค้า ชื่อลูกค้านะคะ ที่อยู่จนถึงประเทศของเขาเนาะ สมมตินะคะถ้าเราใช้คำสั่ง select star from นะคะ ตามด้วยชื่อตารางของเขาก็คือตาราง customer เห็นไหมคะ พอเรากด run นะคะ ทุกข้อมูลก็จะมานะคะแต่สมมุติเราต้องการเลือกแค่บางคอลัมน์นะคะจะทำยังไง เราก็ copy นะคะตัวชื่อคอลัมน์เลยค่ะ เราลบคำว่า star ออกนะคะแล้ววางชื่อคอลัมน์นะคะ คอลัมน์ที่ 1 รหัสลูกค้า customer ID ต่อไปเอาชื่อลูกค้าไปด้วยนะคะ comma เสร็จแล้วก็ใส่ customer name ลองเอาอีกสัก field หนึ่งนะคะ หรือว่าคอลัมน์หนึ่งเอา country ด้วยค่ะ เอา country นะคะพอ 3 อันแล้วนะคะ เราไม่เลือกอะไรอีกแล้ว ก็ไม่ต้องใส่คอมมาบางคนใส่คอมมามันก็จะผิดนะคะคำสั่งต้องคั่นด้วยคอมมาพอตัวสุดท้ายไม่มีเราก็ไม่ต้องใส่คอมมานะคะ select คอลัมน์ที่ 1 คอลัมน์ที่ 2 คอลัมน์ที่ 3 นะคะ from จากตารางอะไรนะคะตาราง customer นะคะเดี๋ยวขอลบตัวนี้ออกก่อน โอเคคำสั่งก็จะมีเท่านี้นะคะแล้วกด run SQL ค่ะ run ปุ๊บนะคะ เห็นไหมคะ ก็จะมี 91 record นะคะ เหมือนเดิมนะ แต่ว่าแสดงผลลัพธ์แค่ 3 คอลัมน์นะคะ หรือว่า 3 field นะคะ นั่นเอง ต่อมานะคะ สมมุติเราต้องการให้ข้อมูลมีการเรียงลำดับเนาะเราก็จะเพิ่มคำสั่ง order by เข้าไปค่ะ order นะคะ วรรค by ก็เป็นการเรียงลำดับ ณ ตอนนี้นะคะ ปกติแล้วมันจะเรียงลำดับจากรหัสจากน้อยไปมากให้อยู่แล้วเนาะ สมมุติถ้าเราต้องการเรียงลำดับจากรหัสนะคะ เอาเลขมากไปใส่จากเลขมากนะคะลำดับมากไปหาลำดับน้อยนะคะ เราก็ใส่นะคะ order by ตามด้วยชื่อคอลัมน์ที่เราต้องการจัดเรียงนะคะ ณ ตอนนี้นะคะ ถ้าเรารันผลลัพธ์มันก็จะเรียงจากน้อยไปมากให้อยู่แล้วนะคะ แต่ถ้าเราเติมนะคะ DESC นะคะ DESC เป็นการเรียงลำดับจากมากไปน้อย กดรันค่ะ ปุ๊บนะคะ ผลลัพธ์เห็นไหมคะ เริ่มต้นที่ 91 ค่ะ แล้วก็รันไปเรื่อยๆนะคะ นอกจากเป็นตัวเลขแล้วนะคะ ก็สามารถเป็นตัว text ได้เหมือนกันค่ะ เปลี่ยนจาก customer ID นะคะ เป็น country นะคะ ในตัวนี้นะคะก็จะเรียงลำดับจากนะคะมากไปน้อยก็น่าจะเริ่มจากตัว Z เป็นต้นมานะคะ แต่ในข้อมูลของเรามีแค่ V เห็นไหมคะ V U ไล่ไปเรื่อยๆนะคะ จนสุดท้ายค่อยเป็น A นะคะ อันนี้ก็จะเรียงนะคะลำดับนะคะจากลำดับมากไปหาลำดับน้อยนะคะ หรือถ้าอยากกลับไปนะคะจากน้อยไปมากเราก็ลบตัวนี้ออกนะคะ ลบตัวนี้ออกก็เรียงจากน้อยไปมากแล้ว แต่ถ้าอยากระบุก็ใส่ ASC นะคะ แค่นี้รันนะคะ ก็เริ่มที่อาร์เจนตินาตัว A นะคะ อันนี้ก็เป็นคำสั่ง select แบบง่ายๆนะคะ เดี๋ยวไปดูคลิปต่อไปนะคะ เดี๋ยวจะมี select แบบรายละเอียดเพิ่มขึ้นมาอีกนะคะ